สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาเข้ามาทักทายแมวเหมียวได้นะคะ คนนี้ยังไม่มีชื่อเลยนะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ หมอมาให้ความรู้นะคะ มาตัดเล็บลูกแมวกันนะ เวลาที่แมวเนี่ยเขาจะขึ้นตัวเราอะนะคะ เขาจะข่วนบางบางคนเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นรอยนะคะ อันนี้หมอก็จะมาสอนวิธีตัดเล็บนะคะ <laughs> กำลังซนเลยนะคนนี้ ถ้าในกรณีที่เราไม่ได้ปล่อยเขาออกนอกบ้านนะคะ เราสามารถตัดเล็บให้เขาได้นะคะ อ่า ใครเข้ามาเข้ามาคุยได้เลยนะคะ เข้ามาทักทายได้เลยนะ อ่ะ เข้ามาคุยกับน้องหน่อย อ่ะ วิธีตัดเล็บนะคะ เราจะใช้กรรไกรตัดเล็บนะคะ ซึ่งกรรไกรตัดเล็บของหมอมันจะใหญ่นิดนึงนะคะ จริงๆเราสามารถใช้กรรไกรตัดเล็บมาได้นะคะ สวัสดีค่ะคุณกิ๊กกี้นะคะ บอกคิดถึงเหมือนกันค่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะพี่ไนท์แอนด์เดอะแก๊งนะคะ เข้ามาคุยได้เลยนะ อ่า หมอจะตัดเล็บให้ดูนะคะ วิธีการตัดเล็บแมวนะคะ อ่า หมออาจจะให้มีคนช่วยจับนิดนึงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวช่วยหมอจับตรงนี้นิดนึงนะคะ <laughs> เกิดมาไม่เคยตัดเล็บนะตัวเนี้ย สวัสดีค่ะ คุณสุจินันท์นะคะ อ่ะ เดี๋ยวหมอจะตัดเล็บให้ดูนะคะ อ่ะ เริ่มจากนิ้วแรกก่อนนะ อันนี้นะ แมวเนี่ยจะเป็นลักษณะที่หุบเล็บนะคะ เราจะต้องดันเล็บออกมาเงี้ย ปกติเขาจะหุบอย่างนี้อยู่นะคะ น้องชื่ออะไรครับ น่ารักจังเลย พี่ไนท์ในแก๊งถามว่าชื่ออะไร ไม่มีชื่อนะคะ อันนี้ลูกของแม่เสือไงคะ ที่เป็นน้องแมวจรจัดที่กำลังจะทำหมันนะคะ อ่า อันนี้นะ หมอจะตัดเล็บนะคะ วิธีการตัดนะ เราจะตัดแต่ตรงที่เป็นสี ขาวๆนะคะ ตัดแล้วนะ เนี่ยตัดตั้งแต่เล็กๆเขาจะชินนะคะ เห็นไหม ตัดเล็บไม่ได้เป็นเรื่องยากเลย เห็นชัดไหมเอ่ย โอเค จะตัดเล็บแป๊บเดียวลูก นี่ไงเขาปีนตัวหมอนี้เป็นรอยเต็มไปหมดเลยนะ อ่า มิ้วน้อยสีสวยจังเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวตัดอีกนะ อ่ะ เกาหู เกาหู ระหว่างนี้เกาหู เกาหู เกาคอ เขาจะชอบค่ะ เกา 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 อ่า อ่ะ เกา เกา เกาให้หมอหน่อยนะ ตั้งชื่อให้ไหม พี่นายเดอะแก๊งตั้งชื่อให้เลยค่ะ มีห้าตัวนะ เดี๋ยวจะให้พี่นายเดอะแก๊งตั้งนะคะ แล้วเดี๋ยวจะตั้งชื่อนี้เลยนะ โหวตชื่อมาได้นะคะ เด็กๆยังไม่มีชื่อเลยนะ เนี่ยตัดเล็บเนี่ยเวลาตัดเสร็จนะ เราก็จะสบายนะ ไม่ไม่เป็นรอยๆนะคะ เนี่ยมือหมอเป็นแต่รอยนะ เขาขึ้นมือหมอเต็มไปหมดเลย นี่นะคะ เวลาตัดเนี่ยเราตัดทั้งหน้าและหลังนะคะ ใช้กรรไกรคมนิดนึงนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนรอยที่นิ้วเราได้นะคะ อ่า ถ้าไม่คมเล็บเขาจะแตกนะคะ อ่า ตัดตั้งแต่เล็กๆ อ่ะอ่ะอ่ะเกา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  นี่เขาตัดเล็บครั้งแรกในชีวิตเขาเลยนะ เนี่ยอ่ะ ชัดๆแล้วเวลาเราตัดเราจะตัดเฉพาะสีขาวๆนะคะ ไม่โดนสีดำนะ เล็บแมวนะคะหน้าห้าหลังสี่นะคะ มีทั้งหมดสิบแปดนิ้วนะคะ อ่ะเรียบร้อยแล้วใครอยากตั้งชื่อให้ตั้งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเอาตัวอื่นมาโชว์ด้วยนะอ่า เดี๋ยวใครคุยแบบบ้างนะคะสวัสดีค่ะคุณเพชรพิรุณนะคะขอบคุณค่ะอ่า โอ้อะไรลูกเดี๋ยวเอาตัวอื่นมาด้วยนะคะคุณแม่ตู่บอกว่าหายไปหลายวันเลยนะคะโอ้โหเป็นไงคะเสียง <laughs> สวัสดีค่ะคุณจักรพงศ์นะคะ โอ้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 ไปละเอาละเอาละเอาตัวอื่นมาด้วยเอาตัวอื่นมาด้วยมามีทั้งหมดห้าตัวนะคะ คนนี้ก็น่ารักนะ น่ารักไหมอ่ะอ่ะคนนี้มั่ง อ่ามีชื่อสีนินนะคะตั้งชื่อมาแล้วนะ ใครมีอะไรเป็นคำถามอะไรก็มาคุยได้เลยนะคะระหว่างนี้ก็ให้ดูความน่ารักของแมวเหมียวนะคะ อ่า มิวมิวใหญ่เลยคุณสลีนบอกนะคะคุณ อ่าจิรสมิธบอกว่าน้องตาสวยตาสวยทุกตัวเลยนะคะ มีแม่เขาก็น่ารักมากเลยนะคะคุณกัญญาพักบอกว่าเดี๋ยวไปตัดเล็บลูกๆที่บ้านบ้างนะคะ อ่า คุณเพชรรุนบอกว่าน้องก็น่ารักนะคะชื่อน้องชูก้าเอาละเดี๋ยวตั้งชื่อน้องชูก้านะเอาตัวตัวตะกี้ชื่อชูก้าแล้วตัวนี้ชื่ออะไรดีคะ อ่ะสีนินเอาตัวนี้สีนินนะเดี๋ยวหมอจะจำชื่อนะอันนี้สีนินอีกตัวหนึ่งชูก้านะคะ แมวโตแล้วไม่กล้าตัดให้ค่ะจำเป็นต้องตัดไหมคะถ้าในกรณีที่เราปล่อยน้องออกนอกบ้านนะคะไม่แนะนำตัดเล็บเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะปีนหนีหรือว่าสู้กับตัวอื่นไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าเขาอยู่ในบ้านอยู่แล้วนะคะการตัดเล็บจะช่วยทำให้เราไม่เป็นแผลหรือถ้าเกิดไม่อยากตัดเล็บนะคะอาจจะมีที่ข่วนนะคะให้เขาข่วนรับเล็บได้นะคะ อ่า สวัสดีค่ะคุณสกุลตลาบอกว่าน้องบราวน์เอาแล้วมีหลายชื่อมากเลยมีห้าตัวค่ะคุณวิชุดาบอกว่าเสียงใสเชียวลูก คุณจิรพรบอกโวยวายใหญ่เลยสวัสดีค่ะคุณคมธนาคิดถึงจังเลยค่ะสีเดียวกันหมดเลยเหรอคะมีอีกสามตัวอ่าอ่าอ่าตัวนี้มา อันนี้สีดำค่ะ สีดำนะเห็นไหม แต่ว่าน่ารักทุกตัวเลยนะคะ อ่าคนนี้เรียบร้อยจังเลยเนี่ยเห็นไหมเรียบร้อยไหมคะ น่ารักไหม ดูอ่าขอขอสีดำตัวอื่นๆด้วยนะคะแต่ละตัวเรียบร้อยเนี่ยระวังเล็บด้วยใช่ถ้าเราตัดเล็บจะไม่ต้องกลัวเลยนะคะ อ่ะคนนี้ตัวที่สี่แล้วนะคะ อ่า คนนี้ตาสีแบบสวยมากเลยค่ะ อ่า อ่ะตัวสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดมีคำถามอะไรฝากไว้ได้นะคะเอาชื่อน้องแบล็กนะคะ แต่ละตัวน่ารักชาโคนะคะเดี๋ยวหมอจะเอาไว้ตั้งชื่อลูกแมวทั้งห้านะคะคอกแรกเขามาคลอดเนี่ยตัวเดียวพอจะทำหมันทำไม่ทันนะคะก็มาคลอดอีกห้าตัวตอนนี้ก็เลยจับทำหมันแม่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็เหลือผลิตผลอีกห้าตัวนะคะจะเริ่มทำหมันตอนอายุห้าเดือนนะคะแล้วก็จะช่วยดูแลเขาไปเนาะโอเคค่ะ คุณกิ๊กกี้บอกว่าชอบแมวดำมากเลยน่ารักที่บ้านมีสามค่ะคิดถึงคุณหมอมากๆเลยใช่ไหมคะขอบคุณค่ะคุณเมย์นะคะ อ่ะวันนี้หมอกับน้องแมวบรรดาลูกแมวทั้งหลายนะคะขอบ๊ายบายก่อนนะคะบ๊ายบาย